รวบรวมเพลงกล่อมเด็กถิ่นอีสาน ประกอบโครงงาน กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย เรื่อง อนุรักษ์เพลงกล่อมเด็กถิ่นอีสาน สืบสานภูมิปัญญาไทย ก้าวไกลสู่ความเป็นสากล ขับร้องโดย หนึ่ง เด็กหญิงสุมินตรารังกริน สอง เด็กชายบดินทร์จังโกด สาม เด็กหญิงกัลยาณีอิ่มเสถียร ครูที่ปรึกษาโครงงาน คุณครูนิพรไลศรีสิงห์ โรงเรียนกาฬสินธุ์พิทยาสรรค์ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาเขต ยี่สิบสี่
เพลงเงินหมากค้อ หลับซาถ่อน คันเจ้าร้อนมาสิแกว่งสิวี เจ้าคนดีอย่าแอ่วพ่อแอ่วแม่ แม่สิไปตักน้ำมาให้อาบให้สรง แม่สิหยิบถุงไว้ใส่เงินหมากค้อ เงินหมากค้อได้มาแต่เมืองคูลา พ่อเจ้าได้มาตั้งแต่ปางไปซื้อของ เจ้าอ่อนน้อยนอนแล้วแม่สิไกว ถึงยามสวยแม่สิเคี่ยวข้าวป้อน
ขอขอบคุณคุณครู กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย และท่านผู้อำนวยการ โรงเรียนกาฬสินธุ์พิทยาสรรค์ ท่านดอกเตอร์เสน่ห์